สวัสดีครับพี่น้องครับบัดนี้เฮากับมา ลากเรือประมงครับ เข้าฝั่งครับพี่น้องครับ คือเก่าครับพี่น้องครับ มารับเรือประมง ปลาเต็มลำครับพี่น้องครับกลับ เข้าสู่ สะพานปลาครับพี่น้องครับ นี่ครับปลาเต็มลำเลยครับพี่น้อง ครับเพิ่นออกหาปลามา15มื้อแล้วครับนี่ ครับ นี่เลยครับเรือประมงปลาเต็มลำเลยครับพี่น้องครับ เอาสิมาลากลำนี่แหละครับเข้าไปสะพานปลาครับพี่น้องครับ ครับไปแล้วครับอันนี้ครับ โอ้ใส่พลังหลายครับ ใส่พลังอย่างคักเลย โอ้คือสิได้ปลาหลายครับพี่น้องครับ ลากอย่างหนักเลย15มื้อแล้วครับหาปลาเนี่ยครับ เอาละครับพี่น้องใหม่นะครับเนาะ ตามไปเรื่อยๆครับติดตามไปเรื่อยครับ คลื่นลมก็แห้ง ครับ ใส่เรือโยงสองเรือครับพี่น้องครับ ทั้งดันทั้งลากครับ ห้างเทือเสือกขาดครับพี่น้องครับ โอ้หนักหนัก โอ้มื้อนี้เรือ ลำใหญ่ครับแล้วก็หนักครับ ใส่เรือลากสองลำเลยครับ ตอนแลงๆครับมื้อนี้ตอนแลงๆ ปากน้ำ ทะเลอ่าวไทย ปากน้ำปัตตานีครับลากเรือประมง ลำบักใหญ่ครับเข้าสะพานปลาครับ สำหรับคนมาใหม่ท่านผู้ชมที่มาใหม่ก็ว่าลากเฮ็ดหยัง คือจังซี่ครับเรือประมงนี่มันลำใหญ่ กินน้ำลึก ใบพัดเรือนี่ใหญ่ครับ บาดนี้ปากน้ำมันนี่ตื้น เรือใหญ่เพิ่นก็สิ บ่ใส่เกียร์ครับ ติดเครื่องอยู่แต่ว่าบ่ใส่เกียร์บ่ให้ใบพัดทำงาน เพราะว่าเสี่ยงต่อการที่ใบพัดนี่สิไป ถูกไม้ถูกไหลถูกเหล็กถูกเชือก เสียหายครับคันเสียหายนี่ซ่อมแพงครับ ซ่อมแพงอย่างคักเลย เสียเวลาครับ ก็เลยลากเข้าไปครับ เรือนี่ติดเครื่องยนต์อยู่ปั่นไฟแต่ว่าบ่ใส่เกียร์ ใบพัดบ่ทำงานครับพี่น้องครับ เบิ่งบรรยากาศครับการลาก ใส่สองลำครับ เทิงดันเทิงลากครับพี่น้อง เอาติดตามครับพี่น้องติดตามไปครับ แสดงว่าปลาเนี่ย บ่ต่ำกว่า30 ตันครับแน่นครับ ครับ มีผู้เข้าแล้วก็มีผู้ออกครับพี่น้อง อันนี้คือผู้ออกครับ เรือกอและท้ายตัดครับ ออกไปหาปลาครับพี่น้องครับ สู้คลื่นอย่างคักเลยครับพี่น้อง โบกมือบายบายครับ ให้มันโชคดี หาปลาร่ำๆ รวยๆ ครับพี่น้อง เอาละครับเนาะ เราติดตามไปจนกว่าจะถึงสะพานปลาครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ เอาติดตามไปครับ นี่ครับ ทะเลอ่าวไทยยามมื้อแลงครับพี่น้องครับ เฮามาลากเรือประมงเข้าฝั่งครับพี่น้องครับ ลำใหญ่อัศจรรย์ครับลำนี่ ปลาหลายครับ ต้องใช้เรือสองลำครับ ทั้งลากทั้งดัน